บ้านเดี่ยว สาม ชั้น สามร้อย ตารางเมตร ใหญ่คุ้มครบทุกฟังก์ชัน ครอบครัวใหญ่ต้องห้ามพลาด คลิปนี้ผมจะมารีวิวบ้านโครงการอิ่มอัมพร บางบัวทองไทรน้อย บ้านสไตล์อเมริกันคันทรีบนทำเลถนนบางกรวยไทรน้อย ซอยลาดบัวหลวง บรรยากาศสงบแต่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตัวโครงการนะครับมีทั้งทาวน์โฮม บ้านทรงอิสระ แล้วก็บ้านเดี่ยวให้เลือก พร้อมส่วนกลางจัดเต็มทั้งคลับเฮาส์ฟิตเนส สวน สนามบาส สนามแบดมินตัน สนามเด็กเล่น และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้ววันนี้ผมจะพามาดูแบบบ้านไฮไลท์แบบเธียร่านะครับ จะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นบนพื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตร เป็นประเภทบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดในโครงการนี้เลยนะ รองรับครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลย เพราะมีถึง ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และที่จอดรถ สอง คัน
สวนสวยมากเลยครับ
โซนภายในเนี่ยจะแยกเป็นสัดส่วนทั้งห้องรับแขกห้องกินข้าวตรงนี้นะกว้างมากเลย และยังมีพื้นที่พิเศษปรับแต่งได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน home theater หรือแม้แต่ห้องสัตว์เลี้ยง
ห้องซักรีด ห้องพระก็มีนะ ห้องนอนกว้างอยู่จริงสบายมาก
วัสดุก่อสร้างเนี่ยใช้อิฐมอญแดงนะ แข็งแรงทนทาน บ้านใหญ่ใช้สอยเยอะคุ้มค่าทุกตารางเมตรเลย เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มองหาบ้านคุณภาพ
รองรับการขยายครอบครัวขนาดใหญ่
ใครสนใจเนี่ยก็มาติดต่อที่สำนักงานขายได้เลยนะ เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งหรือติดต่อเบอร์ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะ